กูไม่มีข้าวแดกเพราะกูไปเสียดุลจีนมาแล้วกูเป็นทาส
ความคือเจียว
กูเสียดุลจีนเป็นทาสการตลาดของจีนมาแล้วไอ้เฮียพันสี่
ผ่านการตลาดโอเค
พันสี่กูไม่ตรงปกสักอันเลยเฮียเฮ้ยไม่ไม่ดีมีอย่างมีอย่างหนึ่งที่ตรงปกเคสโทรศัพท์เว้ย ตรงปกชิบหายเลยสัตว์มึงเห็นป้าเวลาเลือกเคสใน ในซื้อออนไลน์อ่ะมันจะมีรูปภาพตัวประกอบสักยี่ห้อหนึ่งใช่ไหม
อืม
ที่เป็นแบบต้นแบบให้มึงดูอ่ะกูอุตส่าห์เลือกยี่ห้อของโทรศัพท์กู
อืม อืมฮึ
สั่งมาไอสัตว์มันเอาตามรูปที่มันโชว์ให้กูไอ้เหี้ย ตรงปกชิบหายเลยไอ้เหี้ย ส่วนอย่างอื่นแม่งกูซื้อโปสเตอร์มิคุมาสองอันไอ้เหี้ยภาพแม่งสามร้อย สามร้อยหกสิบ พี อ่ะแตกชิบหายแผ่นรองเมาส์ก็พอใช้ได้แต่บางเหี้ยๆเฮ้ยพันสี่เลยนะเว้ยกระเบื้องยางกูเหี้ยกลายเป็นกระเบื้องโฟมไปเลยงงแตกเลยกูเหี้ยซื้อกระเบื้องยางกันไฟมาไอสัตว์แม่งเป็นกระเบื้องโฟมเฉย กูนิ้วบีบแตกเฉยไอ้เหี้ยลบ
กูบอกแล้วให้อ่านก่อนซื้อไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอ่านแล้วไอสัตว์มันก็เขียนรายละเอียดอะ
เอาก็ผิด
กูเคยสั่งแล้วไงใน Lazada กูเห็นนี้นี้แม่งราคาพอๆกันอะ <laughs> ราคาราคาพอๆกับ Lazada นะไอ้เหี้ย กูลบแอปเลย กูกูต้องเซ็นเซอร์ไหมชื่อแอปเนี่ย กูจะบอกแค่เทเท
แอบ
เทเทสักเทอะ ไอ้เหี้ยเออกูลืมกูลืมพูดเลยกูซื้อกระเบื้องสีเขียวมาแต่ที่กูได้คือกระเบื้องสีดำเว้ย บันเทิง
ถ้าฆาตกรไม่ไอ้พับมาไอ้ไม่ อันนั้นไม้กูก็ไปอันนั้นได้
ไปตั้งไม้ขึ้นนะ
เอาไม้ตั้งไม้ขึ้น
ไอ้เหี้ยตัวละครอื่นก็มีแรงพอๆกันทำไมมึงไม่ตั้งเองวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยฟิสิกส์อะ สมจริงนี่ว่ะ ไอ้เหี้ยต้องให้เด็กแว้นตั้งไอ้สัตว์
สรุปแล้วแม่เดกูไอ้พ่อเดกูคือใคร
ไม่มีอะ เด็กกูเกิดมาจากกอไผ่เว้ย แต่แม่บาคุโกะกูจอง
<laughs> จะเล่นไหม
สายมิบที่ถูกใจ
อันลักกระจอกแต่ฝ่ามือและฝีปากแม่จัดจ้านมากเลย
เฮ้ยแม่ตาหวานจัด ยิ่งแก่ยิ่งหวาน
ต้องผ่านบาคุโกให้ได้ก่อน
ไอ้ไม่ผ่านดิเฮียก็เดินข้ามดิมันจะไปผ่านมันทำไม
ระเบิด ธรรมชาติเลย
มึง
ตอนนี้ระเบิดของบาคุโกแม่งอย่างกระดอกไม้ไฟอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ควรไปถามไม่ควรไปถามลูกควรไปถามผัวเขา โอเคปะเขามีผัวด้วยเป็นตัวประกอบ โอเคปะอย่าเพิ่งลืมหน้าผัวเขา
หลอดคนเดียว
เค้กไข่ เค้กกูใช่หรือไม่
ไม่รู้ ตัวมันเอามา
แล้วกูไม่กดด้วยนะเมื่อกี้ฆาตกรน่าจะเล็งกูแล้วแหละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์บอส
บอทอีกแล้วไอ้เหี้ยคำนี้กูจะจำไม่ฝังใจเลย
บอทบอทบอท ใช่แค่ด่านเนิร์ดนะเนี่ยเสียงเนิร์ดอะ
ปั่นเอาคะแนนปั่นเอาคะแนน ปั่นเอาเต็มเลือด
มาแล้วอะ
ไหน ไหนบอทนะ เดอะไบว่ะ
บอทได้ไหม
ไปละ ไปละไอ้สอง
บอดใช่ไหม
บอท
แต่หัวใจเต้นแรง
บอท บอทไว้บอท บอทตึงๆ
เอาผมก็เริ่มไม่ดีแล้วอ่ะ
โอ้โหนึกว่าจะมาล้มไม้สัตว์ไม่ใช่ กูกำลังจะตาย หัวใจกูเต้นช้า
กูยกไม้ให้ กูยกไม้ให้
มากมากนะ <laughs>
ไม่นะทีม
โอ้โห
กูยกไม้ให้แค่นี้แหละ
กูกรีดอ่ะกูกรีดมันก็เลยตามกูไง
แล้วสรุปบอทไหม
บอดบอดบอด
บอส
บอดตึงๆ
บอสตึงๆเล่นเป็นด้วย
ใครนั่งตรงนั้นนะ อย่าลืมนะว่า skill มันล็อกเป้าอ่ะ
มันล็อกเป้าแค่อยู่ใกล้ๆเลย
นั่นไงโตแล้วน่ะ
มีเดี๋ยวเอ้า อีกแซงน่ะ
ไปเอาไอ้เซฟอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมัน warp
เอาแถม
เซฟเซฟตึงโป๊ะเซฟ เดินไปกูไปหาที่ล้มก่อน
เออ
เอามึงใช่ไหมคุณพี่บอกกูที
ใช่เอากู กูจุกอยู่กูจุกอยู่
โอเคโอเคตามสบายไปเล่นไปเลย
ตรงรถไถขึ้นสนิมอ่ะปั่นได้เยอะแล้วเหมือนกันนะ อยากไปปั่น
กูจุกอยู่กูจุกอยู่
รถไถขึ้นสนิมไม่ไปเว้ย
กูจุกอยู่
เล่นไปเล่นไป มึงจุกยังไงโอ้จุกจริงด้วยโอเคโอเคขอโทษที่ด่า
ผมอยู่ตรงต้นไม้ที่มีหมูมีวัวห้อยอยู่นะ
ไอ้ต้นไม้อันเนี้ยอยู่ทุกด่านเลย อยู่ด่านอื่นอยู่หรือเปล่า
กูโดนละ
ตกแมป
ไหนเซฟวะ เฮ้ยนานจังวะ
เหี้ย
ไม่น่าทักเลย ไอ้เหี้ยทักทีบันเทิงตลอดเลย
มึงเลิกทักนี่
ชอบเราจังหวะเงี้ย นี่ไงไอ้เหี้ยไก่ด้วย ยังชอบ
ไปปั่นพวกไก่
เดี๋ยวนะหัวใจห
แต่ละคนั
วใจกูเต้นแรงมากยังไง
อีกทีละ
ไม่เป็นไรไม่เอาเพื่อนกูซ่อมต่อดิ ไอ้เหี้ยให้กูซ่อมอย่าเพิ่งกรีด <laughs> ไม่เสร็จเลยไอ้เหี้ย <laughs> แล้วกูวิ่งไปให้มันตีปีอะสิจบแล้วเว้ยทุกอย่าง อนาคตกูไปแล้วเว้ย
มึงจะวิ่งมาหาเพื่อนทำไมเนี่ย
แล้วเพื่อนอยู่ฝั่งนี้กูจะรู้ไหมเนี่ย
มันกลับมา
กลับไปก็ได้
ไม่ไม่มันอยู่ไหน
มันกำลังไปหาพวกมึงอะ
ไอ้วิ่งเจ็บมา
ใคร ใครซ่อมตรงนี้แซมมี่
เอง
ลองหิวไว้หน่อย
<laughs> แล้วเหรอ
อ่าฮะ
แบบ เจ็บทีไรวิ่งเจอผมทุกทีเลยได้ไงวะ
โอ้
เอาไปยกไม้
<laughs>
ไปยกไม้ดีกว่าเพื่อนเล่น ไปเพื่อนเล่นต่อ
เออมึงต้องอย่างนั้นแหละมึงต้องเล่นกับเพื่อนไอ้เหี้ยพวกกูซ่อมเครื่องจะเสร็จอ้าวกูกูกูหลุด <laughs> จบเลย
ฮะ มาฆาตกรออกแม่งเอาไม่ได้ทุกคน
ออกไปแล้วอ่ะ
ชักปลักออกเลย
ไอ้เหี้ยเน็ตหลุดอ้าว
ไม่ไม่มันไล่กูไม่ได้สักทีมันก็ออกไป
อ้าว โอ้อะไรวะ
ปักว่ะ สัญลักษณ์ชักปัก
ไอ้เหี้ย
เป็นไงเป็นช่วงนานนะ
เอ้ยจบแล้วเว้ย
มันเล่นไม่เป็นอ่ะ
ไอ้เหี้ยกล่องเครื่องมือกูเหรอเมื่อกี้อ่ะคือกูใช้ไปเพื่ออะไร เสียทิ้งเอ้ย
ไอ้ตอน ไอ้เวลายกไม้ใช่ไหมมันไอ้กระทืบไม้ไม่ได้เลยกูเพิ่งรู้อันนี้
ฮะยังไงวะขนาดที่ยกเหรอ
เออขณะที่ยกอยู่มันจะกระทืบไม้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยเลยก็คือมันก็จะวิ่งติดเหตุอยู่ตรงนั้น
วิ่งปุ๊บแล้วไอ้กระแทกไม้มันกำลังจะเออ ทุบไม้กูก็ยกอยู่
มันยกไวขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็มองหน้ากู
ไม่ไวดิ
อ่ามันยกสองจุดไอ้สองจุดสามวิก็กดยกใช่ไหมแล้วกดปล่อยแล้วกดยกใหม่ แล้วแม่งมองหน้ากูแบบ
ฟิสิกส์วะ
มันบอกว่าใช้ได้ครั้งเดียวกับอ่าแวะประตูทางเปิดออกอะ
ไม่นี่แต่วันนั้นมึงเห็นกูว่ากูใช้ตั้งเยอะนะตอนเล่นกับมึงอะ
perk นี้จะปิดใช้งาน
เมื่อฮิวตัวเองด้วยวิธีใดก็ตาม
เมื่อเพื่อนฮิว
แต่เมื่อกี้กูใช้ไม่ได้กูต้องให้เพื่อนฮิว
ใช่เมื่อเพื่อนฮิว มันบอกว่าไอ้ ถ้าเพื่อนฮิวก็คือห้ามให้เพื่อนฮิวเลยทั้งเกม
ถ้าห้ามเพื่อนฮิวทั้งเกมขนาดนั้นกูก็ตายนะได้ไอ้เหี้ยเพราะว่ามันฮิวตัวเองไม่ได้ไง <laughs> ถ้ามันใช้ได้ตลอดก็ดีดิ
มันบอกว่าถ้าเพื่อนฮิว perk จะปิดการใช้งาน
เดี๋ยวเดินไปหาอีก
เอ้ยเฟรดดี้
วิ่งมาหากันแล้วกัน
เฮ้ย
อ่า
โอ้โหประตูตรงหน้า
ฆาตกร
ไอ้เวลาประตูมันจะมามันจะมีตื้อๆนิดนึงนะประตูไอ้ตรงปุ่มอ่ะ จะได้รู้ว่ามันจะว่ามา
ตืดตืดตืด
ไอ้เหี้ยมันวิ่งมาแทนวะ
มึงเห็นมั้ยเหรอ
<laughs> วิ่งมาแทนเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวเดียวกันสามคนกูนึกว่าเพื่อนกูไอ้สัตว์ไม่ใช่มึงใครเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เออ
ปาล์มโดนแล้วว่ะ
โอ้ วางมีดหลังเลย
ปาล์มโดนแล้ว ใครส่อง
กูส่อง
มันไปด้านหลังผมแล้ว
มันเอาเพียวใช่
ใครอยู่ใกล้ผมที่สุดระวังไว้ก็แล้วกัน
โอเคโอเคเพื่อนไปช่วยป่ะน่ะแพมดูหน่อยว่ามีใครไปช่วยป่ะ
โดนไล่แล้วเพื่อนโดนไล่แล้ว
เพื่อนหรือเอเซฟ
พี่อ่ะเดี๋ยวตอนแรก
ใครบอกให้เอาตัวสามตัวมาพร้อมกันตัวเดียวกันทั้งสามคนเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดนนะ
แอลเด้งรัวๆเลยลงมาไม่ได้นะ
โดน jump scare ดิเหี้ย โดนอุ้มเลย โอ้แขวนใกล้ๆ กูซ่อมเสร็จตรงนี้มันก็จะเดินมาต่อใช่หรือไม่หรือว่าไปหาเพื่อน บอกกูทีคนที่โดนแขวนมันไปหาใคร ไม่ต้องบอกกูละไม่ต้องบอกกูแล้วไม่ต้องบอกกูละ
ไปหามึงอะ ไอ้กูหันไปที่แม่งมึงอยู่นี่ ไม่มีใครมาช่วยนะวะ
โอ้ผมได้ไฟฉายทอง อยู่ให้หน่อยดิ
เฮ้ยติดชื่อ <laughs> กูติดชื่อ
จังหวะนี้วิ่งมาหากูเลยโอ้โห
โอเคโอเคโอเคกูไปทางอื่นละ
วิ่งมาหากูเลยหมายถึงฆาตกรวิ่งมาหากู
กูไปที่อื่นละแต่เพื่อนไม่มีใครไปช่วยเลยเหรอวะ
ไม่มีไม่มีฮิวกันอยู่ตรงโน้นอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเซฟ
แพ้มาไหนได้ไหม
ทุกอย่างจะโอเคเว้ย
ปั่นเครื่องแล้วสองคนเลย ไม่มีใครมาสุดท้ายพี่ตายอ่ะ
ไม่เป็นไรเว้ยด่านนี้มึงไม่เคยรอดอยู่แล้วนี่ ด่านนี้มึงตายตลอดเลยนะเผลอๆตายคนแรกด้วย
เนี่ยตายคนแรกเฟสสองอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยทีมอยู่โคตรไกลเลยจบละ ไอ้เซฟเปลี่ยนสองแล้วมึงอะ
เนี่ยเฟสสองแล้ว
เอาเดินวนเอา โอ้โหเหี้ยตายจริงด้วย
น่าจะตายเลยนะคิดว่า
<laughs> ตายจริงด้วยวะ
ไม่มีใครมา
น่าสงสารวะ
เสียงหัวใจมันเต้นแรงโอ้ยขวานเจาะหลัง
โอเคโอเค เอาทีกูมาเพื่อนเสือกช่วยโอเค เอา
โอ้ย
เอาแผม
มันจับได้แล้วผมก็โดนหิ้วเลย แอลลุกรัวๆเลย
แมวลูกรัวท่าน
ไปด้านขวาแล้ว
ถ้ามันเข้าประตูอ่ะน่ากลัว
นี่
แพมไอ้ต้นไปช่วยได้ปะ
มีใครไปช่วยป้าแพมบอกทีกูอยู่ไกลมาก
มันที่อยู่ใกล้ที่สุดอยู่ชั้นบนของยาน ยืนทำอะไรอยู่อ๋อถ่ายรูป
โอ้ สองฆาตกรไง
ไอเซฟ ไอเซฟไอเซฟถ่ายรูป
ไอ้ต้นอยู่ไหน
กูกำลังไปช่วยแพม
เอาไปช่วยกูกำลังวิ่งไป
อ่ามึงใกล้กว่ากูเว้งไปเลยก็ได้เดี๋ยว
ฆาตกรอยู่ตรงไหนวะสองตัวเกียร์
อ่าอยู่บนยานเมื่อกี้
มาแพมมันเห็นมันเห็นรอยเท้าแพม <laughs> วิ่งอย่างนั้นโอ้โห ไม่ทันแล้ววิ่งเลย
เดี๋ยวเพิ่งดิ้นเดี๋ยวเพื่อนที่เฟสสองก่อนเดี๋ยวกูไปช่วยไอ้เหี้ยตานี้จุกสามคนซ่อมเพื่อนคนเดียว
อยากปั่นอยู่หรอกไอ้หมีนะมันเห็นน่ะ
อืมเสร็จสักทีเครื่อง ใครวะ
โอ้ไม่ทันนะ
ผมเองครับ
ใครเนี่ย
แม่งกำลังจะขึ้นไปปั่น
แพมแพมนี่ดึงดูดฆาตกรจัดเลย
โอ้อุตส่าห์เลือกเครื่องอยู่ข้างบนก็ยัง
ไม่ใช่ดึงดูดฆาตกรดิเดินไปหาฆาตกร ไปแล้วนะข้างบนอ่ะไป
เสียง ว่าเสียงแต่คงต้องขอลอง ประตูอยู่ใกล้ๆกูเลยโดนขวานจามหัวแน่
อยู่ไหนวะ ยังเล่นอยู่บนยานใช่ไหมในยาน
นั่งอยู่ล่างยาแล้ว
โอเคโอเคมึงมาทางกูพอดี
เอ้ยไอ้มันแย่แล้วใครเนี่ย
พวกกูซ่อมอยู่นี่นานแล้วไปเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ก็เทียแล้วเนี่ยไม่เห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เล่นไปเล่นไปเล่นไปไม่สนใจพวกกูเว้ย ไม่สนใจวะ ไม่สนใจกูเลย เอามาเซฟเอาหาไม่เจอ เฮ้ยบ้าบอ
ไปเล่นที่อื่น
บ้าน่ะเทคนิคอะไรกัน
โอ้เครื่องโอ้
ไอ้ที่ทำแม่มัน
เหี้ย ไอ้สัส
กลัวกูมันจี้ได้ไหมกูจะหลบเนียนละ
ที่เปิดกล่องอยู่อะ
ไอ้สัส
เฮ้ย
วิ่งตามมันทำไมเนี่ย
เฮ้ยอยู่ตัวเองไม่ได้วะ วิ่งดีเหี้ยอย่าวิ่งอย่าหยุด
เจอกันตรงไหนมาเนี่ย แย่แล้ว เจ็บมาก
บนยานชั้นสองยังเหลื้ออยู่
โอ ยเหี้ย
หนึ่ง
แล้วกูฮิวตัวเองไม่ได้โอ้โห โอ้โหกลางหลังบาดแผลที่กลางหลังเป็นความอายของกู
กูยกไม้อยู่เนี่ยยกไม้เล่นต่อ
ดินไม่หลุดด้วย
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว โอ้เพื่อนจุดเลยว่ะ
อย่าบอก
กดได้กันนะ
อย่าบอกนะว่าจังหวะนี้มัน
กูยังไงกูไปกูก็ตายเฮียกูเวทสองอ่ะกูไม่เล่นนะ
เอ้ย จังหวะนี้มัน บ้าน่ะ สูตรเดิมสูตรประจำ
เปิดประตูซ้าย
ประตูซ้ายฆาตกรอยู่ และประตูซ้ายประตูไหนวะ
ประตูหมายเลขสามอ่ะที่มีประตูหมีสามอ่ะ
ใครมาช่วยกูบอกกูที บอกกูทีกูชื่นใจไม่ใช่เพื่อนกูไหม
ไม่ใช่
แล้ววิ่งฉีกมาทางด้านขวาแล้วไต่แล้วไต่กำแพงมา
บ้าละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย ใช่ใช่ โอเคเพื่อนเล่น
อ้าวแพมเปิดทำไม
มันเจ็บ
เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว
ชิบหายแล้ว
โอ้อยู่โคตรไกลเลย ไม่อย่าไปหิวไอ้ต้นนะอย่าหิวไอ้ต้นนะอย่าไปหิวไอ้ต้น
<laughs> ยังไงยังไงเดินบนทำไมอ่าเพื่อนโดนห้อยอยู่ไหนวะกูมองไม่เห็นโอเคโอเค
อยู่ไกลนี่นะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฝ้าอ่ะ
อ่ากูรับให้ทีหนึ่งได้ปะ
กูวิ่งมาแล้วอ่ะ
ไม่เดี๋ยว รับคนละทีรับคนละทีกูกำลังวิ่งไป ประตูอยู่ฝั่งโน้นเนาะโอเค อ่า
ไปไหนละ
เดี๋ยวนะคนเจ็บอยู่ไหนมึงก็เจ็บนี่หว่าเซฟ
โอ้ยตายแล้วแบบเลยพี่อะ
เฮ้ยบ้าน่ะถ้ากูมีไฟฉายกูจะช่วยมึงได้นะกูไปละไอ้เหี้ย
ไปใช้อยู่กับผมนี่ผมเปิดกล่องได้
ไปเลยไปเลยกลับไปเลย
เอามาขอ
ตายแล้วจริงไม่ควรตาย
โอ้ยจบแล้ว
แต่มันจะไปอยู่อีกเฟสนะ
ไม่มีใครช่วย
มันใครอ่ะ
แล้วเพื่อนกูล่ะ
เออเพื่อนไปไหนแล้ววะ อย่าบอกนะว่าไปอีกประตูนึงอ่ะ
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
ออกไปเลยนี่คือกูจบแล้วกูอยากเล่นแล้ว
อันนี้ไง
มึงจะหิวกันทำเหี้ยอะไรเนี่ยออกมา มึงจะเอาแต้มเพิ่มเหรอ
โอ้
นั่นไงคนอยากได้แต้มอ่ะ
ออกมาแล้วแต้ม
<laughs> นี่ผมได้ไปใจกลับบ้านด้วย